สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ทุกทุกท่านนะครับ คืนนี้มีผลการแข่งฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมหลายคู่ แต่ละคู่สกอร์เป็นยังไงกันบ้าง มารับชมกันได้เลยนะครับ ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย อุซเบกิสถานชนะเวียดนาม สามประตูต่อศูนย์ คูเวตชนะมาเลเซีย สองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม ดี อันดับหนึ่ง อุซเบกิสถาน สาม นัด เก้า แต้ม สอง เวียดนาม สาม นัด หก แต้ม สาม คูเวต สาม นัด สาม แต้ม และ สี่ มาเลเซีย สาม นัดไม่มีแต้ม กลุ่มนี้อุซเบกิสถานกับเวียดนามได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ในส่วนของรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะมีกาตาร์พบญี่ปุ่นนะครับ เกาหลีใต้พบอินโดนีเซีย อุซเบกิสถานพบซาอุดิอาระเบีย และอิรักพบกับเวียดนามนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ อาร์เซนอลชนะเชลซี ห้า ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่ง อาร์เซนอล สามสิบสี่ นัด เจ็ดสิบเจ็ด แต้ม ส่วนเชลซีอยู่อันดับเก้านะครับ สามสิบสอง นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง อันฮิลาชนะอันไอ สอง ประตูต่อหนึ่ง รวมผลสองนัดอันไอได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม ห้า ประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ลาซิโอชนะยูเวนตุส สอง ประตูต่อหนึ่ง รวมผลสองนัดยูเวนตุสได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม สาม ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส บอกโดชนะดันแคก สอง ประตูต่อศูนย์ บาเตียชนะคงคาโน่ สอง ประตูต่อศูนย์ โอเซชนะลาวันลัว สี่ ประตูต่อศูนย์ กองชนะอาเนซี่ สอง ประตูต่อหนึ่ง วาลงเซียนชนะอายซิโอ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เกงกองไพ่องเช่ หนึ่ง ประตูต่อสอง เกิร์นอฟฟูดนะครับพ่ายกับแซเอเตียน ศูนย์ ประตูต่อสอง เถาวันอูเอสเสมออาเมียง สาม ประตูต่อสาม โลเดลชนะปารีส เอฟซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และทัวร์เสมอโปเอฟซี สอง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตัน ห้า ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในนัดที่ สี่สิบสี่ นะครับ อันดับหนึ่ง เลสเตอร์ สี่สิบสี่ นัดมี เก้าสิบสี่ แต้ม ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับสี่ สี่สิบสี่ นัด แปดสิบสี่ แต้ม ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพนั้นยังเหลือเตะอีกแค่สองนัดนะครับ ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอวีคอม หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเชอร์เนมชนะปีเตอร์โบโล สอง ประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ แบโร่พ่ายแบรนฟอร์ดซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อสอง และโคเชสเตอร์พ่ายดอนคาร์เตอร์โรเวอร์ หนึ่ง ประตูต่อสี่ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ